สบายดีพี่น้องปกไป สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขูสุคนสุหมองสุบอล สบายดียามแรงแรงแรงพี่น้อง พบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมีโศกไล่พี่น้อง น้องเอ็นจี้เขามาวังคำเนี่ยว่าสันมาให้
มาบอกแม่ใหญ่
มาให้เท่าแม่เป่าปากให้เจมี่วะยังบ่เศร้าบ่แม่
อืม ภายในแล้วให้เพิ่นออกตุ้มมาหำน่ะก็ได้
ออกตุ้ม
อืม
อ้าว เป็นไข่ว่านเมื่อวานเมื่อก่อนนะเนาะออกตุ้มว่าสัน
ออกตุ้ม เพราะมันบ่อยู่วัดนี่
โอ้ย แอนจี้เขามาแล้ววะ
เด้ ให้แซ่เปลือกเสือกมาหุงข้าว
มาบอกว่าป้านุ้ยแอวลั่นว่าสัน
ปลาดุยแอวลั่นไปบ่ได้
อ้าว
นวดกับบ่เช้า
อืมบ่ได้กินยาว่าสายาปอกยาแป๊กแบบเพิ่นเคยกิน
มันไปซื้อแล้วร้านแล้วไปซื้อให้
เออ เดี๋ยวจังบ่โทรเข้ามาบอกเนาะ
จักจังวะ
เฮาก็บ่ได้ไปใช้มาใช้พี่น้องเนาะ แต่เก่าเบอร์โทรเฮาก็เอาไว้ให้อยู่เนาะแต่เก่ามีไว้มีเวียกมี
บ่โทรเข้ามานะมันก็บ่จักแล้วให้แม่ก็ได้
งานอิหยังเพิ่นก็สิโทรมาบอกอันนี้ใช้หม้ออยู่บ่โทรมาบอกบ่ว่าแนวใด จนร้านเช้าเข้ามาแอนจี้เข้ามาบางค่ำนี่ ก็เลยมาบอก มาให้ข่าวแล้วก็พาจิมมี่น้อยมาให้แม่ใหญ่เป่าปากให้เลยเนาะ ยังเจ็บปากแล้วก็ออกตุ้มพร้อมเจมมี่ก็ได้เฮาก็ไปเลี้ยงงัวมากจนมืดก็เลยอัน
ใช่คุอะนะครับใช่คุหิวอะเนาะ
บ่ได้ออก เออ
คุอยู่ล่าง
โอ้ยอย่าว่ามีแต่แนวพี่น้องเอ้ย เจ็บปะนุ่ยก็ได้เพิ่นเคยเอวลั่นนะบางหันก็เป็นเฮ็ดได้ก็จังว่าเอวลั่นนะแม่
จักมันเห็ดอิหยังย่ออิหยังแหละ ลืม
อันนี้นะย่อน้ำว่าซั่น แบบว่าช่วงนี้
ย่อน้ำ
โรงงานน้ำเขาเจ้าบ่ได้ส่งเด้เนาะ
เออ
มันบ้านเฮาเพิ่นบ่ส่งแต่ว่าทางอื่นเพิ่นอาจสิส่งอยู่แต่ว่าบ้านเฮานี่ต้องได้ไปเอาเอง
แล้วก็ไปเอาเอง
ปะนุ่ยเนี่ยได้ขี่รถไปลัดเอาเขาเจ้าก็มาส่งดอกเขาเจ้าก็มาส่งกลางทางแหละบอนเขาเจ้ายามนะเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เขาโรงงานเขาเจ้าเด้ แต่เพิ่นไปย่อว่าซั่นนะย่อสิย่อใส่สลิงเพิ่นนั่นแหละ ย่อก็ตุกหนึงอยู่
เขาย่อไห้มาย่อขึ้นเฮือนพี่ตัวเองพี่
มันย่อขึ้นเฮือนพี่
เออ
โอ้จังเจ็บนั่น
เออ
โอ้ตอนนั้นนะเขาเจ้าย่อให้
สิแม่นพี่
โอ้สิมาย่อขึ้นเฮือนบัดนี้
เออ
ย่อเอง โอ้โถ้ย
ไปเลยก็
ขาดสิเจ็บ
ขาดที่เจ็บ
ว่าหันน่ะก็จังย่ออิหยังก็จะว่าเอวลั่นนะ
จากจากย่ออีหยัง
ไปพี่น้องไปไปเบิ้งน้ำกันไป
แม่ก็ลืม
พาพี่น้องไปจอบกันหน่อยน้ำกันเนาะไป พากันมาเลยพี่น้องเปื้อเปื้อนทางกันได ตึ๊ดเอ้ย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  <laughs> ลมซะนะพี่น้องเอ้ย
ที่ทางเจ็บอยู่ ลงนอนลงดี
ใช้อยู่ใช้
พี่ละอยู่มานอนพี่ละ
โย
เออเอาบอกเอา
เขามุ่งเลยดิ
แล้วนอนเลยเนี่ย
ว้าติโท
เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอาเป็นอะไร
นอนลง
เจ็บแอวเหรอ
โอ้
ซื้อยามาบ่ทันได้กินใช่ไหม
แอว
ยังไม่ได้กินอยู่
ซื้อมาแต่เว้นพอร้านเคยซื้อมาให้
อืม
แต่ยังบ่
ไปนู่นอีนอนเลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บเอาห้องบริษัทเขาเลี้ยงงัวเอาเลย
อ้าว เว้ยเว้ย
เห็นอะไรย่ออะไรเห็นอะไรจังวะ
มุดเข้าไปพี่น้อง
เออมุดเข้าไป
มุดแต่ว่ามุดแต่ว่า
โอ้ยเป็นอะไร
อันมันหน่วงค่ะมันเจ็บหน่วง หลังจากในอันในแอวนี่แหละ
สบายดีปะลุงเหรอวะ
ยัง
เอ้าสบายดีนะแม่
สบายดีป่ะลุง
โอ้ได้ยังเบิดกันนะนี่
เบิดอยู่นะคะ
ได้เมาเบิดบ่
ยังหัวได้พี่น้องปะนุ่ยก็ได้
เฮ็ดแอวกงของน้องของน้องอยู่ห้อง
เอ
สองสามมื้อเลยนะ
อ
นวดให้ก็บ่ลงแต่เก่า
เอ้ยเคยเจ็บ
บ่
นวดให้มันก็
เจ็บไปไปย่อ
จักจักมือแล้วอันที่ว่าย่อกระตุกน้ำ
เอ
มือใด
อย่อแต่เก้ากะย่ออยู่แหงมันลั่น
กุ้ยหรือบ่นี่นะ
มือว่าเออ วางสองสามมื้อแล้วเนาะเนาะ
โอ้
เจ็บอยู่แหกไปมือนี่พ่อพงเอาว่าบ่ไปก็ยังไปสิไปดอกก็ค่ะ แล้วก็ข้อยก็เลยบ่ได้ไป
หักลุกนั่งได้อยู่บ่เนี่ย
เออได้อยู่ค่ะ
โอ้
ได้อยู่
หนักย่างหั่นติแอวกงของน้องของน้องอยู่
ย่าง
เออ
เออ
แต่เก่าบ่ได้ปาน
เออลุกลุกลุกอันลุกอันนี้เขาก็ลุกได้อยู่แต่ว่าย่างย่างนะย่างแบบแอวบ่เที่ยง
เออ เออ
แอวกล้อง
มันเออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มัน
อ้อมห้อยแล้วแล้วพักกันออกมาได้เดี๋ยวนี้ห้ามกับจนมืดจะได้ขึ้นมา
เออห้ามถ้าได้กินเขาบอก
ยัง
โอ้ย
ถ้าได้กินข้าว
มีข้าวแรงกับยังค่ะ
เออ อันนะ นูจี้เอาอันปิ้งเอาป่ามาให้แล้วก็เลยพี่จะพี่
เออ
เกี่ยวป่าไห
เออ
เดี๋ยวว่าเบิ่งป้าเด้อว่ะ
มากิน
บริษักยาบ่เนี่ย
เพื่อแม่ใหญ่สิได้ออก
บ่หามเลยว่าบ่อยากซักแต่เก้าเอ้ยกินยากะ
เออเดี๋ยวเธอมาแวแล้วเดียว
เออ
เซากินยาเม็ดนั่น
เธอมาแวแล้วเธอลงน้ำพองบ่จัก
อืม
เออ
ฮะ
ไปน้ำพองบ่จัก
ไปอีหยัง
นั่นแหละ
แต่เก้าน่ะกินยากะเศร้า
เออ เฮ็ดมื้อนี้บ่ทันได้กินเลยอัน
ไปนี่นะ
ซื้อมาแต่บ่ทันได้กินนวดแล้วชี้ยานเนี่ยแล้วก็เอ้ยเพื่อนกินข้าวตอนแลงจะสิกินว่ะ
อืม อ่า
เออ
โอ้ยขาดสิเจ็บเนาะเคยเคยเป็นแมันบ่
เคยเป็นหามือมันลั่นเฮาเฮ็ดหนักบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
อืมสิย่อนักก็บ่ได้
เคยเฮ็ดเออย่อหนักบ่ได้
ร่างกายเจ้าก็อันนั้นแหละเนาะ
แต่เก่า
เคยแต่ย่อนักแล้วลั่นแต่
อืม
ยากได
ลั่นแล้วเคยลั่นแล้วมันลั่นแต่ว่า
ย่อหยังก็จะเอาหลาย
อืมอืม
มันได้บ้านเธอนึง
ลั่นแต่นึงแล้วอันแน่ได้
เออ
มันอยากอันเลย
เออ
ร่างกายเจ้าก็อัน
ๆอ่า
เฒ่านี่แหละ
เจ้าก็เฒ่าแน่ระวังย่อหยังก็บัดนี้น้ำเขาเจ้าบ่ได้ส่งเนาะ
เออ
บ่ได้ส่ง
เขาเจ้าบ่ได้ส่งต้องได้ไปเอาเอง
บ่ได้ส่งน้ำครับ
แต่ก็ตรงน้ำพ้นนะ
มือก็ต้มน้ำพ้นแหละ
ก็ลกย่อน้ำพ้นนี่
ต้องน้ำพ้นกินน้ำ
ต้มน้ำพ้นกินน้ำ
แหละ
อืม เฮาก็กินน้ำพ้นได้เดี๋ยวนี้
เออต้มน้ำพ้นกินน้ำเพราะว่าไปเอาผัด
บ่ได้ ยามนี่กินน้ำพ้น
เพิ่นก็แบบว่าคันเฮาไปเอาเองเพิ่นก็เอาตุกละสิบห้าบาทนี่ค่ะ
โอ้เขาเจ้าย่อขึ้นให้บ่อยู่พุ่นน่ะ
อันคันไปเอาอยู่พุ่นน่ะย่อขึ้นให้แหกัน เราเอาเฮาลัดเอาเด้ค่ะ
เอาในหมองพระลาด
อืมมาลัดเอาน้ำหมองอันนี้เขาเจ้าย่ามนี่เนาะ
เออเฮาลัดเอา แม่น
อืม
แล้วเฮาย่อเองแล้วมันลั่น
บัดนี้มันมาย่อนะเที่ยงนี่ว่ามันลั่นนะ
เออย่อหน้าเทียงนี่มันลั่นเออ
ย่อขึ้นเที่ยงนี่
แล้วหันกับบ่ได้ลั่นอยู่ย่ออยู่พุ่นนะ
ก็ย่อใส่เขาอีกอยู่พุ่นก็ได้
แต่ย่อหันแล้วไปว่าเขาก็มาวางไว้เด้ค่ะมาวางไว้วางไว้เออเขาก็ย่อเอา
วางไว้แล้วเขาย่อเอา โอ้ก็นึก เขานึกว่าเขาย่อขึ้นซาเล้งให้
บ่
โอ
เขาเขาอันตะกี้เขาย่อให้แต่เขาไปโรงงานได้นะ
้ อ่า
วันนี้เขาไปโรงงานเขาบ่ได้เขาก็
เขาเขาตั้งให้โลด
แม่นเขาก็ตั้ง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 ไว้ให้
อืม เฮาเฮาต้องได้ย่อขึ้นซาเล้งเอง
เออ เขาก็เลี้ยงไว้ให้เงินเขาก็บ่ทันบ่ได้เอาเด้บ่บ่ทันเอานั่นเด้
เซ็นไว้โลด
แม่นเขาก็ย้านนั่นเด้เขาบอกไป
เออเงินน่ะลงบัญชีเลยบ่นี่นะ
เออ
สมมุติว่าสิบ ยี่สิบบาทก็เขาเจ้าจดไว้
แม่น
เออโอ้ยบ่ได้จ่ายพี่น้องกินฟรีช่วงนี้
ใช่
เนาะ ช่วงเช้าปิดบ้านไปแล้วสิหงายหลัง <laughs> สิได้ไปจ่ายนี่เออเขาเจ้าบ่เอาเงิน
เออเป็นดีแล
อ้า
ว่
โอ้
ได้ยาจะไปซื้อมานะ
ห่ออยู่บ่
อย่าปอกนะ
จักยา จักโบครับจักยายังไม่
อ้าวก็เดี๋ยวยาปอกคือเจ้าเคยกินนะ
อ่านบ่เป็น
เราอย่าปอก
อันว่า
ร้านเคยไปซื้อให้
ร้านเคยไปซื้อใหายเพิ่นบ่จักก็เลย
ยาแก้ปวดปะเจ้า
ได้จักยาอิหยัง
งาน
อืมลุกมานั่งมาดูฮะ คันลุกได้คันลุกบ่ได้แล้วก็ <laughs> นอนลงอีก
ได้จักยายังอ่านรู้ไหมคะอาจารย์
เบิ่ง มีแต่ตัวพลังเขาก็อ่านบ่เป็นคือกันนั่นแหล้ว
ภาษาบ่ลูก
เนาะไอ้ขนุยเฮียนสูงๆเด้อขนุยเด้อมาแปลภาษาให้เบาฟังเนี่ย
บ่
เห็นลูกแล้ว
เพิ่นจะกินมื้อละอัน อันสามเวลามื้อละเม็ด
อืม
อันหยัง อย่างละเม็ด
มื้อละสามเวลา
มื้อละสามเวลาเออแม่นบ่บอก
ระวังไหนอย่าไปย่อนัก
อืม
บ่ย่อเพราะบ่ได้กินอย่างใดกันเนาะน้ำเขาเจ้าบ่ได้มาส่งช่วงนี้
อืม
จำเป็น
อยากกินย่ออีก
อืม
เมื่อก่อนก็ย่อบ่ได้ได้ย่อ
จำเป็นในย่อเองแหล้ว
เอามาจางยัง
นักว่า
อ่ะ
ขาพี่มันบ่เอาให้แค่ที่ดัง
อื ม
มื้อนี้ก็บ่ให้เพิ่นไป
โอ้ย
อืม
ปล่อยแล้วไปเลี้ยง
ลุงนุ้ยแล้วว่าไปเลี้ยงงัวกับไอ้ไข่นุ้ยแล้วเฮ้ยไปเลี้ยงซอยพ่อแล้วเนาะ
อันนี้เผาแม่
เราไข่นุ้ยเผาแม่ <laughs> เผาแม่ โอ้ย
ผู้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 ซอย
เผากระซ้อมหาย
กินข้าวแล้วบ่เนี่ยนะ
บอกแล้วว่าไหมลูก
ฮะ
กิน
แม่ใหญ่ก็มันไปนี่แล้วเพื่อแม่ใหญ่สิ
ลุกมาว่าน้ำปลาลุงหน่อยที่เฮ้ย
ลูกว่าน้ำปลาลุง
ออกมาเพื่อสิฮึ
<laughs> อยากนอนแหละ โอ้ยบ้าวแล้วบ้าวก็ออกมาเด็กมื้อนี่ ไปเกี่ยวหญ้า
เออว่าเขาก็ไปเกี่ยวใหญ่ที่ไหนน่ะ
อืม
หูละพัดอันนะ
ในสวนเขาอันนะสวนเขาปะกล้วย
บางครั้งพอลงเรียงงัวผัดเกี่ยวหญ้าเช้ามืดจนขึ้นมาจนมืดชุก
เลี้ยงงัวแล้วจนมืดซุ่มตอนฝนตกหั่นเด้เฮาหันก็ขึ้นมาได้นะ
อื ม
ลุกมาลุกมา ตูกินนักเขานะ
ขาดสิเจ็บเนาะบางหันนะเจ้าย่อยังก็ยังแอวลั่นนะ
แต่เก่าบ่แต่
เออตอนสุดก่อนนะ
เออ
ย่อเขาบ่ย่ออิหยัง
เออย่อเขา
อืม
เขาก็ลั่นเคยลั่น
โอ้ย
ปีละเทื่อนะเอา
อืม
โย
อืมปีละเทื่อนี่ต้องได้เก็บ
แม่คือกันแล้วตะกี้
ต้องได้เจ็บ
อืมอืม
สิสิมีเวียกหยัง
แบบมัน ปราบแล้วบ่เนี่ย
งมมัน
ป้าบ
กบก้มงมกบ
อื
อืมคันละง้างละง้างแล้วเธอค้านไป
ม อืม
เออจนได้ค้านไปพอได้มันเจ็บนะ
อืม
อืม
อ่ะ
แบบมันเจ็บเนาะ
มันเป็นสิธรรมดาได้ ค้านไปเที่ยวเทียงนี่แหละ
อื
วางอยู่ในยุงกับค้านแถวที่เฮือนนั่นแหละ
ม
อืมย่างบ่ได้
ไปบ่ได้
เออ
ย่างนะแม่ปอง
ไปบ่ได้ไม่ยัง
แอวเพิ่นน่ะมันนั่น เซ่ไปค้าง
อืม
เออ
กินยาในเม็ดนึงกับเซ้าคันตะเก่าเลยกินนะอันยาตัวเคยกินตัวอันเฮาอันชื่อให้แม่นะแม่
อืม อย่าปอกนะ
อืม
อืมตัวเฮาให้เจ้านะ
ให้ให้ลุงวันเจ็บแอวให้ลุงวันซะ
เออ
จักว่าเรายังอยู่ประจักไว้ถามมึง
อืม
บ่บ่ถามก็ยังจะกินลองตัวนี้ยาใหม่ลองเบิ่ง
เนาะ เทื่อมันยัง
อืม
ยารุ่นใหม่เฮาก็บ่
ตัวนั้นมันเฮิงเลยเนาะ
อืมเพิ่งแล้ว
จักคือกันว่า
อืม
ไปเฮิงเฮิงนะ
แต่ว่าเฮาเพิ่นร้านเคยไปซื้อให้เราก็บ่จักเนาะเราก็ว่ายาดีเจ็บแมวก็ยาดีเจ็บแมว
อืม
นั่นแหละว่า ลุงก็บ่ได้บอกบ่จักว่าอันยาได้ได
เนี่ยพอเจ็บแอวเจ็บแอว
อืม
บอกบอกหมอแต่ว่ายาดีเจ็บแมวเพิ่นก็จัดยา
ไปชื่อ
เขาเจ้าก็หายบ่
ดีเจ็บแมวให้เออ
อืม
สิกินเบิ่ง
อืม
ข้าวซาบริจับอีเอ้ยน้อง
เวลาย่างปะหนูย่างอันนะแต่ว่าลุกนั่งนี่ได้อยู่แต่ว่าลุกเวลาเฮาย่างน่ะมันสิแอวบ่เซิงอะนะพี่น้องยังสิได้ก้มก็เกาะเกาะไป
แอวไปอัน
มันสิ
ไปค้างหนึ่งเลยเที่ยวเลย
อืม
เราบ่ให้ไปเลี้ยงงัวมื้อนี้คอยไป
อืม โอ้ยเนาะขาสิเจ็บขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
เออ ขอบใจเด้อพี่น้องเลย
ที่ติดตามที่ให้กำลังใจป้านุ้ยเนาะ ขอบใจหลายๆพี่น้องสู่ผู้สู่คน
ขอบใจหลายๆ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี